Bass in your face.
โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาดูพ่อบ้านตัดแต่งกิ่งมะม่วงนะคะ ตอนนี้พ่อบ้านก็อยู่บนต้นมะม่วงนะคะ ตัดลงมาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บลูกมะม่วงกันนะคะ นี่คือต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าพ่อบ้านอยู่ตรงไหน นั่นนะคะ พ่อบ้านเสื้อสีฟ้าๆ นะคะ อยู่บนต้นมะม่วง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะม่วงกันค่ะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วหนึ่งลูก นี่ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บอีก นี่ค่ะ ร่วงเต็มเลยค่ะ ปีนี้ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่โต ดีๆ เด้อ ดีๆ เด้อ โอ้ย ย่านถืกโอ่งลาวแตกว่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บมะม่วงก่อนค่ะ